ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ น้อง หมิว Channel พี่น้องหลังจากที่ว่ามิวไปทัวร์คอนเสิร์ตมานำสาวแหล่บ้านนามื้อนี้ก็เลยมีโอกาสนะมาแล้วเฮาเฮาเลยมีเซอร์ไพรส์มื้อนี้ค่ะพี่น้อง
เซอร์ไพรส์แม่เพิ่น
เซอร์ไพรส์แม่เซอร์ไพรส์แม่มิวเองเด้อจ้าบ่เว้าดังหลายเพราะว่าอยู่ตอนนี้
เพิ่นเซอร์ไพรส์เพิ่นเพิ่นอยู่ในเรือน
เออ อยู่อยู่เฮือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเคาะเบิ่งก่อน แม่บ่เอาบ่แม่ <laughs> ฮ้องแล้วบ่ได้ยินเสียงตอบรับอยู่อยู่บ่เนาะ
เอาเบิ่งดู
จ๊ะเอ๋
ฮะ
เอ้าบ่อยู่เบิ่งเบิ่งโทรก่อนโทรก่อนโหลดคือยังอยู่วะแม่ แม่
ได้เห็นเกิบอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาก่อน โทรหาก่อน โอ้ยสิเซอร์ไพรส์ด้ามเถื่อนี่ก็ดี
เงินก้อนแรก
แบบมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันแฮงเพราะว่าอันอิหยังวะจักสิเว้าหยังโอ้ย
ตื่นเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาก่อน โทรก็ต้องวิดีโอคอลนะ
ก็เห็นละ
เพราะว่าแค่แค่บ่วิดีโอคอลนี่แม่นเราบ่รับจักเทื่อต้องต้องโทรวิดีโอคอลเป็นครั้งแรกที่มิวสิซื้อคำให้แม่พี่น้องก็เลยตื้นตันใจหลาย
แล้วก็เป็นเงินก้อนแรกจาก YouTube เอ
หัวใจนี่ เออ แล้วก็เป็นเงิน
อจากช่องนกหมิว Channel
ก้อนแรกจาก YouTube เนาะก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วถ้า ถ้าได้เงินมาก็คือ ตั้งใจไว้แต่โดนแล้วแหละ ตั้งแต่เริ่มสร้างช่องพี่น้อง ถ้าได้เงินจาก YouTube มาเป็นเงินก้อนแรกก็คือ จะให้แม่ก่อนพี่น้อง เอ้าแล้วคือบ่หับล่ะ
เราอยู่บ่ล่ะ
อันนี้อ้ายมาอ้ายแม่ไปใส่อ้าวไปเฮ็ดหยังบัดนี้แล้วไปหยัง
เอา
ไปแต่โดนละบ่เออ พี่น้อง ตอนนี้ก็โทรได้แล้วเด้อจ้า ตอนนี้เพิ่นเข้าเมืองอยู่จักหน่อยเพิ่นออกมาอีกประมาณสองสามนาทีฮอดว่าซ่าน <laughs> ดีใจดีใจ กินอะไรคะคุณนกคะ
กินความมี
ขอยกินน้ำแน่
มาแล้วไหมกับโอโรตาไว้
เอาโอโลตาคุ้ยเอามามาเบิ่งดูหน้าตามันเป็นจังไดนี่มาให้พี่น้องเบิ่งดูนี่ เขาเจ้าเอิ้นเอิ้นหยัง
เออ ขนมมัน
ขนมตาควายนกว่ะ
ลังลัง ลังบ้านลังเอ่อลังเมืองมันก็บ่คือกันลังภาคบ่คือกันที่เจ้าห้อง
อืม
มันเป็นทางในมันเป็นถั่วเหลือง
อืม ขนมอันนี้
กินผ้า
ตอนนี้ก็กินท่าแม่มิวมา หลังจากนั้นแล้วก็สิเมื่อส่งนก <laughs> อื้อหือ
แซ่บอยู่เหรอ
แซ่บว่าเป็นน้ำหิวข้าวบ่
อืมเอาไหมแม่เอาได้ไหม
นี่กะบ่มีหยังหลายเนาะก็ขอขอบใจทั้งพี่ๆน้องๆที่ช่วย support นกและก็หมิวเนาะจังมีมีมื้อนี้หั้นนะมีแบบว่าอิหยังวะเขาเจ้าเอิ้นน่ะก็ขอขอบใจหลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปนกหมิวจนจบเนาะไปเอาหยัง
เอาแล้วส่งขึ้นลายงามกระดักกระดอแท้ขอจองเด้อ
เอาออกดีกว่าผ้าปิดปากนะ
มาเสียเงินให้
มีหยัง
เดี๋ยวก็มันต้นแต่มันจะบ่มีจังได๋มีข่าวเด้อ
ป้าซื้อยังไง
ซื้อควาย
มีข่าวไปถอนเงินมา เอาแม่
ตอนนั้นคือสังกะสี
<laughs>
เอามานี่
เขาโทรหาเจ้าก็บ่หัก
แม่นอีหยังไงโอ้เพิ่นเอามาค่ะ
ปลาตัว
เจ้าบ่ได้ซื้อใส่หมูมาบ่
บ่มีเนาะเขียว
มีแต่หมูเลย
เลือกที่ใดก็บ่มี
เอาไปหยุดของเจ้า
ยึดตั้งเดี๋ยวนี้ยังสิใหม่โมลงทองที่มือในทองเที่ยวถ้าได้เห็นจะกี่
ไป นั่งลงละแม่มานั่งลงละแม่
ไปเลย ตัวนี่
ตัวแม่โอ้ยสิให้
อืม
ตัว
เท่า
ดอก
ตามัน
ลงนี่
เอาลองนี่ตัวแม่นี่
ตัวข่อยส่งเที่ยวแล้วเจ้า
อมยิ้มตลอดเลย <laughs>
อะไร
อมแล้วบ่มีเขียวเนาะ
เออ สาเหตุสาเหตุ
บ่ฮ้อนบ่เสื้อนะกดแน่แม่
ไปใส่แค่บ่ไปนุ่งเสื้อน้อย
เอา
อ่า
เสื้อน้อยไปนุ่ง
นี่จ้ะนี่เฮามาแต่กรุงเทพชุดนี้นะเฮาบ่ได้ให้เงินเจ้าเด้อ
เฮ็ดได้จังบ่ให้
เอาเฮาบ่ให้เฮาบ่ให้เฮาบ่มีเงินให้
เอ้าในนี่ก็เป็นบ่
เอาบ่ให้
อ่าแต่ว่า
แต่หน้าบังหน้าบังหน้า
ฮะ
เออ
บ่แม่นเงินอันนี้เฮ้ย
เออถ่ายนะ
บ่แม่นเงินหาก่อนหาก่อนนี่เฮามีคำมาให้เจ้า
หานเฮ็ดดี
โอ้
นี่เป็นเงิน YouTube ก้อนแรกนะซ่องนกหมิวขอบใจเด้อที่
จ้า
ให้สนับสนุนกันตลอดมาขอบใจ เอฟ ซี หลายๆ อันนี้คำนี่เฮาซื้อมาให้เจ้า <laughs> โอ้ยดีใจ
โอ้ดีใจ
ๆใส่ใส่ใส่
นี่มักอยู่บ่นี่ฮะ
อยู่กับหมักเลยเนาะยายมันก็หมักเบิด
มักเบิดเนาะ นี่สิใส่
อ่
นั่นแหละเนาะ
ให้แม่ก่อนเด้
าตัว
อ
ไปแก้เสื้อ
แก้เสื้อก่อนบ่มีสาวซ้อนกะยาต้องแก้
เบิ่งเบิ่งแลมาก่อนเข้ากันอยู่บ่นี่กับสี่คนนี่
อืม
เอาละคือเนาะ
อ่า
ใส่ก่อนหมิวใส่ก่อนแล้วเสียนยืมเด้อเอาผู้แม่นเนาะ
เอา เอาเขาฝากไว้แล้วเขาจะมาเอาคืน
นั่น เป็นของขวัญให้แม่ทำได้
แล้วของขวัญ
นี่ได้มาจากน้ำผักน้ำแรงนะ
ย้อนหลังวันแม่บ่หมิว
นี
ย้อนหลัง่วันแม่ขอบใจเด้อ
นะ
เอ๊ะ
ให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้
เอานบเอานบเอา
อสุขภาพแข็งแรงให้สุขกายสุขใจ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั้งใดก็ให้คนหักคนหอมเจ้าเด้อให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมัน
เอออ่ะ
สา
ยืน
ธุ
นี่โอ้ยเขาก็ดีใจ เป็นครั้งแรกอ่ะอีแม่ยกโป้ให้เลย
เอาเป็นจังไดเป็นจังไดมักอยู่บ่ มักแห้งกันละ
ถึกใจอยู่อ่ะพี่น้องซื้อกัน
อ่า
ห้านคำพอใจนะจ้า
ช่วงนี้พอใจอยากระเบิด
เออ เอา เอานี่เบิ่งนู้นเป็นของแท้หรือของปลอมหรือเขาเอา
เออจัก
เดี๋ยวเบิ่ง
ของปลอม
ว่า
ยุบดีได้คิวเอ้ย
เขาจะเอาของปลอมมาตัวบ่บ่แม่นนี่มีใบบิลเรียบร้อยเด้อพุ่นข
เด็กกองแถมมาเห็นบ่เบิ่ง
บ
องแถมอยู่พุ่นเป็นกระติกน้ำ
ขอบใจเด้
อืม
อขอบใจเด้อ
อ่ะพี่น้อง
เป็นอะไรนะ
แม่ดีใจแห้งบ่แม่
โยก็ดีใจอะไรเนาะ
<laughs> ลูกก็ดีใจคือกันแม่ก็ดีใจคือกัน
เจ้าใครสิเจ้าใคร
กะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้สำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
นก
มิว Channel ในเด้อจ้า
แม่แล้ว
บ๊ายบาย